ผู้มันขายมันอยู่ไต้หวันหมดแล้วตอนนี้ <laughs> ส่งนั่งเปียอย่างเดียว จะเอียงไปเห็นงาน น้ำเขาเจียมเนี่ยเนี่ยก็ยิ้มเนี่ยเจียมเนี่ย โอ้ยบ่ทาด้วยหัวหน้า
เปลี่ยน
คำเดียวรู้เรื่องเลย
แซ่บบ่
คิว ถืองัวนมเลย มันสิกินแซ่บๆคิวป่ะครับ
แมงวันมึงบ่ทันนอนอยู่บ่
มันตกใจ ว่ามึงมันเกลียดมันตกใจเนาะ ก็จะว่า
เอาไปลวกกับว่าแซ่บ ถ้าอยู่บ่มากแล้วล่ะ
ไปใส่ล่ะ
ไม่นัดไปแล้ว
คนลังคนไปใส่ หึ
เอานั้นลงในบาทได้ต่อเอาตับนะ ตับลงมันคิวไหม
คือว่ามันขิวขิวลวกกับขิวคือเก่า
กินกินว่าคิวลุกดีกว่า ลวกเลยแซ่ไว้เลย
ตับบ่ดี
บ่หวานลวกกับมันเด้
กินนั่น
จะไปเตรียมเนื้อมันสิ เสียรสชาติ แช่ไว้มันแปะทุกคน ติดปากเลยว่ะ
ปาดผัก
ขนาดที่เราลงบ่เริ่มกินเลยคิว เดี๋ยวแสบเลย
โอ้ตาจำแบบไหน ตัวขางมึงบินไปเหรอเนี่ย
ควร คือตัวน้อยๆเนาะ
ลุย
เดี๋ยวใส่จานต่างหากมัน เรื่องลูกแก้ว